สรุปผลการดำเนินงานศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเดิมบางนางบวช ประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สกร.มุ่งมั่นพัฒนาชาวประชาเรียนรู้ เคียงคู่คุณธรรม น้อมนำปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เรียนท่านผู้อำนวยการจันทิพย์ สินธุวงศานนท์ ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดสุพรรณบุรี คณะครูและบุคลากรทุกท่าน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเดิมบางนางบวช บริหารงานโดยนายภูริพัฒน์ ศรีแจ่ม รองผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดสุพรรณบุรี รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเดิมบางนางบวช ขอนำเสนอผลการปฏิบัติงานประจำเดือนกรกฎาคมดังนี้ กิจกรรมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กิจกรรมร่วมลงนามถวายพระพร แสดงความจงรักภักดี และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ โดยการลงนามถวายพระพรแด่พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันเฉลิมพระชนมพรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และกิจกรรมจิตอาสาทำความสะอาดพื้นที่สกร.ระดับอำเภอเดิมบางนางบวช การเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเดิมบางนางบวชมอบหมายคณะครูศูนย์การเรียนรู้จำนวน สิบสี่ ตำบล จัดกิจกรรมการเรียนการสอน ภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โครงการอบรมการพัฒนาทักษะความรู้ด้านคุณธรรม จริยธรรม สำหรับผู้เรียน สกร.ระดับอำเภอเดิมบางนางบวช ภายใต้กิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โครงการอบรมด้านการอนุรักษ์และพัฒนาสิ่งแวดล้อมตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสำหรับผู้เรียน สกร.ระดับอำเภอเดิมบางนางบวช ภายใต้กิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ระหว่างวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเดิมบางนางบวช และศูนย์ศึกษาธรรมชาติกองทัพบก บางปู เฉลิมพระเกียรติ เจ็ดสิบสอง พรรษา มหาราชินี งานการเรียนรู้เพื่อการพัฒนาตนเอง โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน กลุ่มสนใจ หลักสูตรระยะสั้น ไม่เกิน สามสิบ ชั่วโมง โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน ชั้นเรียนวิชาชีพ สามสิบเอ็ด ชั่วโมงขึ้นไป กิจกรรมตามนโยบายสกร.ประจำจังหวัดสุพรรณบุรี เข้าร่วมโครงการฝึกอบรม หลักสูตรการฝึกอบรมพนักงานเจ้าหน้าที่ส่งเสริมความประพฤตินักเรียนและนักศึกษาพสน ระหว่างวันที่ สิบแปดถึงยี่สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ห้องประชุมตระกูลโรจน์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุพรรณบุรี เขตหนึ่ง เข้าร่วมโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการจัดทำต้นฉบับและตรงจากคุณภาพแบบทดสอบวัดผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน หลักสูตรการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด และหลักสูตรส่งเสริมการเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ระหว่างวันที่ สามสิบถึงสามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และวันที่ หนึ่ง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ วังยางริเวอร์พาร์ครีสอร์ท อำเภอศรีประจัน จังหวัดสุพรรณบุรี กิจกรรมร่วมกับภาคีเครือข่ายสืบสานวัฒนธรรมประเพณี แห่เทียนพรรษาปลอดยาเสพติดและอบายมุข วันที่ แปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ บริเวณโรงเรียนธรรมโชติศึกษาลัย ถึงสถานีดับเพลิงเทศบาลตำบลเขาพระ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเดิมบางนางบวช ขอจบการนำเสนอผลการดำเนินงานไว้เพียงเท่านี้ พบกันใหม่เดือนถัดไป สวัสดีค่ะ